ครับพี่น้องครับ นี่ล่ะคือสายพันธุ์ขายดีนะครับ พี่น้องครับ จนสิบ่เหลือนะครับ สายพันธุ์นี้หน่วยสีส้มๆ นี่นะครับ เดี๋ยวเป็นสายพันธุ์อีหยังน้อ มันคือขายดิบขายดีแค่พุ้นนะครับ คนโดนเกณฑ์เรียนจนสิบ่เหลือครับ เหลือห่างๆ นะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาถามอ้ายเพิ่นว่าเป็นสายพันธุ์อีหยังนะครับ เอาครับ สวัสดีครับอ้าย
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
ครับ นี่บ่เป็นสายพันธุ์ขายดี
ครับ ตัวนี้อมาริสาครับ
มาริสา
อมาริสา
อมาริสานี่
ครับ เป็นจากสเปนด้วยกันครับผม
สเปนคือกัน
ครับ เป็นพันธุ์จากสเปน
โอ้
ตัวนี้ก็สามารถปลูกในเมืองไทยเฮาได้คือกันครับผม
ครับ ปกติเป็นพวงคือกันแม่นบ่นี่
แม่นครับ เป็นพวง คันมามื้อก่อนนี่มันเป็นพวงส้มไปเบิดเลยเด้ครับ
โอ้
แต่ว่าอันลูกค้าออเดอร์แฮง
ครับ
บ่ได้ก็ต้องหาให้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ที่เหลือนี่คือเก็บไปแล้วได้นี่ มันสิบ่หวานส่ำอันพวกที่เก็บไป
อ๋อ
นะครับ สีมันต้องเข้มแฮงนะครับ สีต้องเข้ม มันจะมีหลายเฉดเนาะ เนี่ย นี่ยังบ่สุก แม่นบ่
ครับ
เริ่มเข้าสีแม่นบ่ ตัวนี้เข้าสีแล้ว ตัวนี้สุกแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่เต็มที่
เก็บบ่ทันได้ได้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ เก็บยังบ่ได้ แต่ว่าก็สิพยายามเดี๋ยวหาให้วัดให้ นะครับ
โอ้ เบิ่งแหน่ครับว่าความหวานเพิ่นประมาณหลายปานใด นี่ก็เป็นซุ้มอีกซุ้มหนึ่งที่งดงามนะครับ เดี๋ยวให้อ้ายวัดให้เบิ่งความหวานของเพิ่นนะครับ มีเครื่องวัดมานำเด้ครับพี่น้องครับ
ถ้ามันสุกมันคักอยู่แล้วครับ
เพราะว่าตัวสุกนี่เฮาเก็บออกไปแน่แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้มันอาจจะ
ตัวนี้หวานแน่นอน
ครับ เบิ่งความสุกที่น้อยลงนะครับ ของอมาริสา 13.5 บิก
อมาริสานี่มันมีลักษณะพิเศษคือมันหอม
ครับ มันหอม
ใช่ มันหอม
ครับ ของอ้ายหลายบ่ อยู่ในสวนนี่ อมาริสานี่หลายบ่ครับ
อมาริสานี่แถวละ 35 สองแถวเลยก็คือ 75 มีแค่นี้
มีแค่นี้ เบิดทั้งสองโรงเรือนนี่มีอมาริสาอยู่แค่นี้
มีแค่นี้ อมาริสานี่ได้ไปแล้วประมาณสัก 110 กิโลกรัม
110
เก็บไปแล้ว 110 กิโลกรัม อายุเขานี่
ครับ
เท่าใดล่ะ 97 7 เป็น 104 มื้อได้นี่
104 มื้อ
104 วัน เก็บไปแล้วประมาณ 120 กว่ากิโลนี่แหละ
อุ้ย ปล่อยโลเท่าใดสำหรับอมาริสาครับ
เกือบส่ำกันนี่แหละครับ
300 บาทคือกัน
แม่น แม่น
โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ แต่ว่าตลาดและก็ลูกค้า
ก็ยังมีอยู่ แต่ว่ามันสิค่อยๆ ทยอยสุกเนาะ มัน
อ๋อ ก็สิข้างบนขึ้นไปพุ้นครับ
แม่น อันนี้ก็สิออกมาเป็นมะเขือเทศองุ่นละบัดนี้
<laughs> ห้อยเป็นพวงเป็นพวงแล้ว
ตะลองตะแลงละบัดนี้ มางวดหน้านี่ห้อยตะลองตะแลงเลยนี่
โอ้ย อยากเห็นอีกแล้วครับบัดนี้
<laughs>
ปกติเห็นแต่ทางข้างลำต้นมันนะครับแต่ว่ามาก็สิได้เห็นพุ้นนะครับ
ครับ
นั่นคือ
เก็บไปจนเบิดละ
นี่บ่อ้าย ลักษณะมันก็สิเป็นพวงคือกันครับตรงนี้บ่ครับ
แม่นแม่น ตัวนั้นเป็นคิงฟิชเชอร์
คิงฟิชเชอร์
แม่น บัดนี้มันจะมีเรดไดมอนด์ของมอบน ไปเบิ่ง
ครับ อยากเบิ่งเรดไดมอนด์นำครับ
ไปเบิ่งเรดไดมอนด์ เรดไดมอนด์ก็เป็นสายพันธุ์พัฒนาของ
ครับ
ท่านอาจารย์บุญทรง
แต่ว่าสายพันธุ์ที่เว้ามานี่เฮาสามารถหาซื้อได้อ้ายเนาะ
แม่นอยู่ครับ แต่ว่าเรดไดมอนด์นี่มันจะเป็นพันธุ์ในโครงการ อันนี้สิติดต่อก็ต้องติดต่อมหาลัยเพิ่น
โอ้
นะครับ
ครับ
<coughs> อันก็เพิ่นสิเฮ็ดก็คือว่า
จุดประสงค์คือ
แม่น คือมันมีปัญหาเรื่องของอุณหภูมิบ้านเฮานี่มันสวิงแฮงเนาะ
ครับ
เฮาสิฮู้อยู่ว่าอันอีสานบ้านเฮานี่ คืออย่างหน้าหนาวเฮานี่ล่ะ
โอ้
ลางเทื่อก็โพดโพด <laughs> ตื่นเช้ามานี่หนาว ไปผิงไฟพุ้นละ สวยมาจักหน่อยฟ้าว <laughs> เมี้ยนกองไฟฮ้อน <laughs> แล่นเข้าเฮือนเข้าซาน เอามาเฮ็ดงานในโรงเรือนก็สิบ่ได้
แม่นครับ อาจารย์นี่ก็เริ่มฮ้อนเนาะ ตอนนี้ก็ฮ้อน
แม่น
หน้าหนาวเด้นี่ครับพี่น้องครับ วันที่
แม่น นี่คือคิงฟิช คือไอ้ เขาเอิ้นว่าเรดไดมอนด์
สายพันธุ์พัฒนาโดย ม.อุบล
แม่นครับ มะเขือเทศทนฮ้อน
ครับผม
ทนความแปรปรวนของสภาพอากาศ
โอ้โห ก็บ่ธรรมดา 12
แม่น
นี่ไทยพัฒนาได้ แม่น 12 บิกนี่ถือว่าบ่ธรรมดา
บางหนึ่งสาวอินเตอร์ อันนี้สาวอีสาน
สาวอีสาน
อีแหล่บ้านเฮานี่ล่ะ
ครับ พันธุ์
บ่ธรรมดา ของ ม.อุบล ก็ได้คือกัน
โอ้
ได้ 12 บิก ปกติ ม.อุบลเพิ่นกำหนดมาตรฐานอยู่ประมาณ 10 บิกครับ
ครับ
กำหนดไว้ว่ามะเขือหวานต้องหวาน 10 บิก
บ่ให้ต่ำกว่านี้
แม่น
โอ้
บัดนี้คันเป็นตัวเหี่ยวๆนี่แฮงจังเลยนี่
นี่บ่ครับ
เออ หน่วยเหี่ยวนี่แฮงจังบัดนี้
โอ้ สุกแฮงๆนี่ สุกแฮงๆ แม่น
อย่าเบิ่งสุกแฮงส่ำใดเนาะ
ครับ
ผมเลยว่ามันลูกเกด
นี่นะครับ เป็นเครื่องวัด โอ้ย 18.5 <laughs> มาโพดแต่บัดนี้
เออ เบาหวานกินบ่ได้
โอ้ เบาหวานกินบ่ได้ครับตอนนี้
ครับ ลางคนก็คือเอาไปบายเขาก็มี
โอ้ยครับ คือผมเคยเห็นสมาชิกเพิ่นเอาไปบายเขาเนาะ ผมก็เบิ่ง เนี่ยมาเห็นนี่จังได้ฮู้ว่า 18 นี่ 18 บิกขึ้นนี่บายเขาได้อีหลีครับ เพราะมันหวานแฮง
ว่ามันกินบักขามหวานเมืองเพชรบูรณ์
โอ้ นะครับ บ่น่าเชื่อนะครับ การพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา แล้วก็มีแหล่งเรียนรู้ให้พร้อม
ครับผม
สามารถเข้ามาเรียน ม.อุบล หรือว่าเข้ามาสวนของอ้ายนี่ก็
ครับ ก็มาแวะมาคุยมาถามกันก็ได้ครับ
มาแวะ ครับ
เพราะว่าผมว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มันตอบโจทย์
ครับ
คือบ่ได้เฮ็ดหลายดอก เฮ็ดแต่ส่ำนี้ เอาแต่พอแฮงเฮาก็พอได้ พอได้อยู่
โอ้
ก็คิดเบิ่งว่าต้นหนึ่งมันได้ 1,000 บาทเนาะ <laughs> สิว่า
แม่นครับอ้ายโอ้ย
ก็เปลี่ยนเอาซะ
ต้นละ 1,000 บาทว่าซั่น มันมีพืชอีหยังที่สามารถเฮ็ดได้ต้นละ 1,000 บาทปานนี้
<laughs>
ตอบโจทย์เกษตรกรอีหลีเนาะแต่ว่าปลูกนอกโรงเรือนนี่ได้อยู่บ่ครับอ้าย
ครับ ก็ได้อยู่ครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดหลาย ถ้าเฮ็ดหลายมันก็สิเป็นตัวล่อสารพัด อีกาสิ <laughs> กระรอกกระแต เอาอยู่บ่
ครับ
บ่ต้องไปถามเรื่องหนอนเรื่องแมลงหรอกครับ
ครับ
อันนั้นมันหวานๆแนวนี้บ่ยั่งนะครับ หนอนไอ้พวกอันหนูพวกนก อีกานี่ โอ้ย มันมักจะได้ครับ
อ๋อ มีหลายอย่างที่เราต้องระมัดระวังแม่นบ่
แม่นครับ ก็มันกระรอกกระแตพอเนี่ยบ่ยั่งแล้วครับ มันกัดมันแต่เฮิมๆ
โอ้ย นี่นะครับ สายพันธุ์อมาริสา แต่ว่าผู้ใดที่ซื้อสายพันธุ์จากแหล่งอื่นก็ขอให้
ระมัดระวัง
ระมัดระวัง ศึกษาให้ดี
ๆ ควรจะซื้อจากตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนนำเข้าเขา
ตัวแทนนำเข้า เพราะว่าสายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์นำเข้าแม่นบ่ครับโดยตรงเลย
แม่นครับ นำเข้า ผู้ลางคนก็หัวใสนะ แคะเม็ด
ครับ มันมีเม็ดอยู่บ่อ้าย
มันมีอยู่ มันมีอยู่
นี่บ่หน่วยใหญ่นี่บ่ มันมีเม็ด
เบิ่งของการให้เบิ่ง
ครับ
เบิ่ง มันมีอยู่ แต่ว่ามันมีน้อย บัดนี้คนหัวใส ก็เอาเม็ดม้วนนี่ไปขาย
โอ้ ปกติถ้ามาแต่นอกอีหลีมันสิตกเม็ดละจักบาทครับ
ก็สิประมาณ ถ้าปลีกอยู่ประมาณ 15 บาทได้ๆ โอ้ เท่านั้น
ถ้าปลีกอยู่ประมาณนั้น
แม่น ถ้ามันรวมกันซื้อก็สิประมาณ 10 กว่าบาทแค่นั้น
10 กว่าบาทน้อยๆ เนาะ
11 12 ประมาณนี้ครับ
ครับ ก็ลดหลั่นกันไปน้อยหนึ่ง นี่ ครับ ถ้าเกิดว่ามีผู้หัวใสไหวดีก็สิเอาตัวนี้ไปเฮ็ด
แม่น แล้วก็ว่าเป็นอมาริสาคือกัน แต่ว่าบ่บอกว่าเป็น <laughs> พันธุ์แท้
อ๋อ
นั่นคือ ครับ เอาเม็ดของเม็ดมันมาอีกเทื่อหนึ่ง มันบ่แม่นลักษณะนั้น เขาเป็น F1 นะ พวกที่ ครับ ขายนำเข้าเป็น F1 F1
ครับผม เป็นลูกรุ่นแรกเลย
แม่น
ครับ
พวกตอนนี้ไปเฮ็ดต่อก็เป็น F2 อะบัดนี้ ก็ไปทั่วทีปทั่วแดนเด้
ครับ บัดนี้ F2 ก็ปลูกได้คือกัน แต่ว่ามันก็
แต่ว่ามันก็สิบ่แม่นทรงแนวนี้ อาจจะไปคนละทิศคนละทาง อาจจะสวยบิดเบี้ยวไป
ครับผม
ผลผลิตต่อต้นก็บ่ได้หลาย หวานก็บ่หวานซี้นะ
โอ้
เฮ็ดหวานยากซี้ มันก็สิมีปัญหาเด้บัดนี้
ครับผม
ถ้าเราปลูกเล่นๆ บ่มีปัญหานะครับ ซื้อไปแคะเม็ด เอา ซื้อผมไปกล่องหนึ่งก็ไปแคะเม็ดปลูกบ่ว่ากัน
อ๋อ ถ้าปลูกเล่นๆ นี่สามารถปลูกได้
แม่น เฮ็ดสาครับ แต่ว่าถ้าสิไปเฮ็ดเป็นธุรกิจน่ะ มันบ่ได้ครับ มันสิเสียเจ้าของ ปลูกไปบ่หวานเขาก็บ่ซื้อครับ บัดนี้มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เฮ็ดโรงเรือนไปแล้ว
โอ้ ความยากของบักเขือเทศหวานทานสดนี่ก็คือเฮาต้องเฮ็ดความหวานให้ได้
แม่นครับ เพราะมันมีมาตรฐานความหวานอยู่
ครับ
แต่กินแล้วมันจุยโรยบ่ต่างกับบักเขือทั่วไป เขาก็สิฮ้ายแล้วครับ บักเขือพี่บายมาขายแพงเดี๋ยวบ่ได้ เขาก็สิว่า
โอ้
แต่ถ้ากินแล้วมันจืดหวานโลด โอ้ ปานกินองุ่นจังซี่นะ
โอ้
เขาก็พอใจ มันก็ควรจ่ายเนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นของแปลก
ครับ
ครับผม
มันก็หากินยากแน่เนาะ
แม่นครับ ปกติ มันบ่แม่นว่าทุกคน ครับ เฮ็ดได้เนาะ มันก็ต้องมาฝึกทักษะพอสมควร
ครับ ม.อุบล อ้ายเฮ็ดได้มาปานนี้ก็ 6 ปีได้ครับ ที่เฮ็ดมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ผลผลิตดีทุกๆ ปีเลยนะครับ เข้ามาเบิ่งเพื่อให้พี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับ ได้นำไปคิดเบิ่ง ไปนำไปศึกษา แล้วก็ผู้ใดอยากดูงานก็เข้ามาอยู่นี่ได้ ออร์แกนิกแท้ๆ
ครับ
สีไข่ออร์แกนิกเนาะครับ อยู่นี่เนาะครับ อ้ายเนาะ
ครับ สีไข่
วิสาหกิจชุมชนนะครับ แหล่งเรียนรู้จาก ม.อุบลอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
จั่งใดมื้อนี้ก็ขอบคุณอ้ายหลายๆเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาหาใหม่อีกครับผมครับ
ครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ